เช้าอันที่สดใส เราที่ตื่นนอน ไม่ตื่น ง่วงนอน ตื่นแล้วนะ อ่ะ ทำไมเราไม่อยู่ในนี้ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรอะงง อ่ะอ่ะ อ่ะ แล้วก็ เรา เราก็มาตื่นนอนกันแล้วนะครับ เหมือนว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ คลิปสุดท้ายแต่คลิปสุดท้ายก็ได้ตอนจบ จบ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  ไปลองลองมาดูลองไปครับ เราแปรงฟันแล้วนะครับ โอ้โหพัดลม ครับจริงจัง นี่ไม่ใช่นี่ก็แค่บ้านยานะครับ จริงๆผมอยู่กรุงเทพสมุทร ที่สมุทรปราการ เรียกง่ายๆสามช้างสามสามเสียนเอ้ยช้างสามหัว ไม่มี เรามาดูห้องน้ำกันนะครับจะขนาดไหน รอยแปรงฟันได้เลย นั่นก็ขัน ไปมองตัว ออกจากบ้านเลยดีกว่า นะครับ เห็นหน้าเลยวะ ไม่พอหรอกเลย ไปทางซ้ายก็ทางขวาไปทางขวาดีกว่าครับ เอ้ย เอ้ยขึ้น ขึ้นขึ้น เอาเดินเดินเดินเอา เดิน ไป ไปปลุกก่อนนะ ไปปลุกเพื่อน ไปปลุกเพื่อนก่อนครับ โอ้ยเหนื่อยคัน เหนื่อยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในนครราชสีมานะครับ จังหวัด นครราชสีมา อำเภอ อ๋อ อำเภอด่านขุนทดจังหวัด เอ้ยบอกเลย แป๊บ เอฟเฟกต์ ดูทางคอก อย่าไปยุ่งนะครับ ไม่ เจอได้ หรือว่าเจอก็ได้ ไปแล้ว โอ้โห อ่ะ หันมาส่องเออ ไม่ได้ใส่อะไร เรามาจบกันแค่นี้นะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคอมทุย ไอ้กากเอ้ย พูดมากไปครับ